การใช้แบบ bouncing นะ อันนี้เหมือนกันเลยก็คือเหมือนมันขึ้นไปชนเพดานปุ๊บแล้วก็เด้งลงมา ชน พื้นปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นไป ชนเพดานเด้งลงมาอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือ มันก็เหมือนในแล้วในต้านทั่วไปเลยเริ่มต้นให้เปิดเข้าไปนะครับใน TradingView นะครับแล้วก็เลือก Pivot Point นะครับ เอาตัว Standard เลยนะครับเลือกการตั้งค่านะครับเปลี่ยนค่า Input นะครับอันแรกให้เป็น Fibonacci นะครับ อันที่ 2 เลือก Time Frame นะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ก็คือถ้าอยากจะเทรดด้วย Time Frame H4 นะครับ 4 ชั่วโมงหรือ H1 1 ชั่วโมงนะครับ ให้เลือกเป็น Weekly นะหรือถ้าจะเทรดเป็น M30 ลงไป ให้แนะนำเป็นdaily นะครับผม สำหรับส่วนตัวผมเทรด H4 นะครับ 4 ชั่วโมง ผมก็จะเลือกเป็น weekly นะครับ Number of pivot point back ก็คือ เขาจะคำนวณของอาทิตย์ก่อนๆทิ้งไว้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ใช้ผมใช้อันล่าสุดอยู่แล้ว อย่าลืมติ๊กตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ได้ติ๊กไว้ use daily base value นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม